สองอาการโรคหัดที่คุณต้องรู้ ระยะแรกผู้ป่วยเนี่ยค่ะจะเริ่มมีไข้สูงอ่อนเพลีย และมีอาการไอร่วมกับอาการตาแดง ช่วงก่อนผื่นขึ้นเนี่ยจะพบจุดขาวๆบริเวณกระพุ้งแก้ม หมายความว่าถ้าสังเกตว่าในกระพุ้งแก้มของเราเนี่ยเป็นสีขาวก็ให้พึงระวังหรือพบแพทย์โดยด่วนนะคะ ระยะที่สองค่ะจะเป็นระยะผื่นนะคะ สองถึงสี่ วันปุ๊บเนี่ยค่ะผู้ป่วยก็จะเริ่มมีอาการเป็นผื่นแดงๆขึ้นนะคะ โดยที่เริ่มจากศีรษะนะคะ บริเวณไรผมนะคะ แล้วก็กระจายไปทั่วลำตัวนะ ทั้งแขนและก็ขา ลักษณะผื่นช่วงแรกเนี่ยสำหรับผู้ที่เป็นโรคหัดเนี่ยจะเป็นสีแดง ต่อมานะ ผื่นเนี่ยค่ะจะกลายเป็นสีคล้ำและอยู่รวมกันเป็นปื้นๆค่ะถ้ามีใครในบ้านหรือคนใกล้ชิดเป็นหัดเนี่ย อย่างแรกเลยค่ะ ต้องแยกออกไปเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้วัคซีนครบหรือไม่ครบก็ตามแต่นะ บางทีเราไม่รู้สถานะของผู้ใหญ่ในบ้านของเรา ใครที่มีบุตรหลานนะ อย่าลืมพกสมุดวัคซีนไปพบแพทย์ทุกครั้งนะ เ